ได้ไปรอลุ้นเลขธูปพี่สมนำกันครับผมเพิ่นให้บ่าวหน่องจุดขอตาไข่ให้เนาะงวดวันที่ หนึ่งธันวาหกเจ็ดครับผมเพิ่นมีเลขมาให้นำสองหางเดี๋ยวไปฟังนำกันครับ สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้ครับบ่าวหน่องมีตัวเลขของพี่สมมาบอกสู่ฟังครับผมตัวเลขหรือความฝันมันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับเพิ่นให้บ่าวหน่องจุดขอโชคตาไข่ให้ เพิ่นบอกว่า อยากมีโชคไปนำกัน อ่ะ ก็ลองมาครับเพิ่น ให้เบิ่งทั้งเลขธูปแล้วก็ เลขที่เพิ่นให้มามีอยู่สองหางครับเลขที่เพิ่นให้มาบ่าวหน่องก็บ่ได้ถามเพิ่นนะ ว่าเป็นเลขมาจากหยัง แต่ว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นซื้อไว้แล้ว ซื้อไว้ทั้ง นอกระบบ แล้วก็ซื้อทั้งลอตเตอรี่ไว้แล้ว มักบ่มักจังพิจารณาเอางวดนี้วันที่หนึ่งธันวาเฮามารับโชคไปนำกันกับพี่สมครับเดี๋ยวรอเลขถูกไปนำเดี๋ยวบ่าวหน่องสิเว้าเลขพี่สมไปนำนะครับเนาะเพิ่นบอกว่า พี่ซื้อไว้แล้วเด้อ ตัวละ พัน ซื้อสามตัวตัวละพันหกกับ โอ้ หกกับตัวละพัน มันก็เป็นหมื่นแล้วตัวนี้ว่าซั่น เราว่างวดนี้เล่นแค่นี้ กับเลขถูกตาไข่แค่นั้นพอเล่นเพิ่นว่าเพิ่นบอกว่าเลขสามตัวเพิ่นสิเล่นแค่สามหางก็คือเลขเพิ่นสองหาง แล้วก็เลขตาไข่ หางหนึ่ง แค่นี้ ถือก็ได้รางวัลใหญ่ไปเลย คันบ่ถือกะ จังว่ากันเพิ่นว่าจั่งซี้อ้าวจากเพิ่นมั่นใจมาแต่ไสล่ะบ่ฮู้นำเพิ่นแต่ว่าเพิ่นซื้อไว้แล้วแล้วก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว อย่างละสิบชุด เหลือเลขตาไข่ยังบ่ทันได้ซื้อ เพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นให้มาสองหาง เพิ่นบอกว่า แต่เพิ่นก็บ่ได้เว้าหยังหลายเด้เพิ่นก็บอกแค่ว่า ลองพิจารณาเบิ่งบางคนจะจะงงว่า ซื้อเลขจั่งใดตัวละพัน บ่าวหนุ่มสิบอกเด้อเพิ่นบ่ได้ซื้อหม้องเดียวครับ เพิ่นซื้ออยู่สี่ห้าหม้องหม้องละร้อยหม้องละสองร้อยรวมกันก็เป็น หนึ่งพัน แล้วบ่ได้ซื้อหม้องเดียวได้พันหนึ่ง แล้วบ่ได้ว่าสิไปตุ่มเอาหม้องเดียวคันตุ่มเอาหม้องเดียวคันเขาบ่จ่ายเฮ็ดจั่งใดเพิ่นว่า มันก็แม่นคำเพิ่นครับนี่แหละครับเอิ้นว่าคนซื้อเลขเป็น บ่ได้ซื้อหม้องเดียวคันซื้อหม้องเดียว นึงเพิ่นก็ย้านคือกันซื้อหม้องเดียวสมมุติถ้าซื้อหม้องเดียวตัวละห้าร้อยตัวละพันถ้าเขาบ่จ่ายขึ้นมาเฮาสิเฮ็ดจั่งใด เฮามีอยู่สี่ห้าหม้องเฮาก็ซื้อหม้องละร้อยหม้องละสองร้อย รวมกันมันก็เป็นพันตัวว่าซั่น อ้าวก็ลองครับเด้อเลขเพิ่นให้มานะครับสองหางที่บ่รวมเลขถูกตะไคร้ได้ก็คือสองศูนย์เก้ากับเจ็ดเก้าเจ็ด สองศูนย์เก้ากับเจ็ดเก้าเจ็ดอันนี้คือเลขพี่สมเพิ่นให้มาครับ ก็ลองเบิ่งลองพิจารณาเบิ่ง มักบ่มักขึ้นมันขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของเฮาครับ ท่านมักเลขชุดนี้ก็ซื้อไว้คันบ่มักก็ผ่านได้บ่มีไผว่าครับเดี๋ยวเบิ่งเลขถูกกัน เลขธูปใหม่แล้วสองตัว เหลือตัวหนึ่งครับ เดี๋ยว สอง สองเจ็ดล่ะ เลขตาไข่ ที่จุดให้พี่สมก็คือตอนนี้นะ มีสองกับเจ็ดครับ แม่นบ่ล่ะ มีสองกับเจ็ดเดี๋ยวถ้ารอลุ้นตัวที่สาม อ่ะจังใดก็ลองพิจารณามันครับเด้อเลขพี่สมครับมักบ่มัก พิจารณาเอา เพิ่นว่าเพิ่น มั่นใจ ในเลขชุดนี้ ครับคือว่าล่ะมันมักไผมักมันเนาะเพิ่นก็บ่ได้บังคับให้เฮาซื้อ เพิ่นก็แค่ว่าให้มาเป็นแนวทางเพิ่นก็อยากให้ทุกคนได้ลองพิจารณาเบิ่ง เนาะครับเนาะก็คือเลขทุกๆคนนั่นแหละ บ่าวหน่องก็บ่ได้บังคับมาให้ซื้อครับบ่ได้บังคับให้ซื้อบ่ได้ว่า ผมลงเลขไปกูทุกคนต้องซื้อบ่าวหน่องบ่เคยบังคับบ่าวหน่องก็ให้ทุกคนพิจารณาเอา สองศูนย์เก้า กับเจ็ดเก้าเจ็ดครับอันนี้คือเลขพี่สมเดี๋ยวรอเลข ถูกอ่ะแป๊บนึงเดี๋ยวบ่าวหน่องสิสรุปให้อีกทีนึง อันนี้ก็คือเว้าเลขของเพิ่นไปก่อนสองศูนย์เก้ากับเจ็ดเก้าเจ็ด มักบ่มัก ลองเบิ่งเด้อ เดี๋ยวงวดนี้บ่าวหน่องก็สิตามเลขให้คือเก่าหลายคนให้เลขมาแล้วล่ะแต่ว่าบ่าวหน่อง ยังบ่ทันได้เอามาเว้าลงช่อง มีแต่เลขงามๆทั้งเลขมัก เลขฝัน ส่วนมากงวดนี้ ฝันเห็น ฝันเห็นคนตายก็ฝันเห็นพระ ค่อนข้างจะหลายคนนะ แต่ว่าบ่าวหน่องสิคอยคัดคัดเบิ่งแต่ก็บ่แน่อาจจะเอาลงให้เบิดทุกคนนั่นล่ะ จะไปพิจารณาเอา นะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวไปรอเบิ่งเลขทุนกันครับ เลขเพิ่นให้มาต่องวดเด้อ สองศูนย์เก้ากับเจ็ดเก้าเจ็ดอันนี้อัดไว้แล้วตัวละ หนึ่งพัน หกกับกับสามกับ เพิ่นบอกว่า พิจารณาเอา แตกสองตัวนำผู้ใดอยากแตกสองตัวก็จับคู่กันเอานะครับเนาะ เจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดได้เบิด ศูนย์เก้าศูนย์สอง สองเก้า อีหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิดครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปเหมือนกันครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปพี่สมครับบ่าวหน่องจุดขอตาไข่ให้เพิ่นนะครับเนาะเพื่อจะประกอบประกอบพิจารณา อ่าเลขธูปครับ สองเจ็ดหนึ่ง สองเจ็ดหนึ่งนะครับเนาะ เห็นนำกันแล้วนะครับเนาะ เลขธูปตาไข่สองเจ็ดหนึ่ง อันนี้คือพี่สมนะครับ แล้วก็เลขเพิ่นให้ต่องวดมากก็คือสองศูนย์เก้า กับเจ็ดเก้าเจ็ด สองศูนย์เก้ากับเจ็ดเก้าเจ็ดอ่ะเดี๋ยวบ่าวหน่องจะไป สรุปตัวเลขเป็นอีกรอบนึงนะครับเนาะก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกเจ็ดครับผม เลขพี่สมครับสาธุสาธุขอบุญบารมีตาไข่ มอบโชคให้สู่ผู้สุขคนเด้อให้มีโชคไปนำกันสาธุสาธุ เห็นกันแล้วเนาะครับเนาะเลขธูปตาไข่ พี่สม เพิ่นให้บ่าวหน่องจุด ธูปตาไข่ให้เพิ่นบอกว่าเพิ่น ศรัทธาตาไข่คือกันกับหลายๆคนที่เพิ่นศรัทธาตาไข่ ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อเลขเลขธูปเนาะครับเนาะ สองเจ็ดหนึ่ง เลขธูปสองเจ็ดหนึ่งเลขพี่สมเพิ่นให้มาต่องวดก็คือสองศูนย์เก้ากับเจ็ดเก้าเจ็ด ลองพิจารณาเบิ่ง มักบ่มักกะ อยู่ที่ดุลพินิจของเฮาล่ะครับผม ลองมือครับบ่แน่ครับ อาจจะมาสามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก็ได้หรือจะมา สามตัวท้ายหมุนสองรอบก็ได้หรือจะมา สองตัวท้ายก็ได้ อีหยังก็เกิดขึ้นในเบิดครับ เป็นซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วอย่างละสิบชุดก็คือสองศูนย์เก้า แล้วก็เจ็ดเก้าเจ็ด เพิ่นก็บ่ได้เน้นหรอกว่ามันต้องเป็นสามตัวตัวนี้ เพิ่นว่าขอให้มีติดศูนย์เก้า กับเก้าเจ็ดเพิ่นก็โอเคแล้ว เดี๋ยวจะไปซื้อเลขธูปตาไข่บัดนี้เพิ่นว่าถ้าได้เลขธูปตาไข่ปุ๊บแล้ว เพิ่นก็จะไปซื้อเลขธูปตาไข่บัดนี้สองเจ็ดหนึ่ง นี่คือเลขธูปตาไข่ครับ มักบ่มักก็พิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้ออ่ะก็ขอให้ทุกคน จงโชคดีคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา ผู้ใดมักเลขตัวใดอย่าลืม มาคอมเมนต์แล้วก็ผู้ใดมีไลน์บ่าวหน่องแล้วก็ ผู้ใดอยากบอกเลขต่องวดผู้ใดอยากบอกความฝันหรือว่าผู้ใดอยาก แบ่งปันตัวเลข บ่าวหน่องยินดีครับ ขอแต่ว่า ไอ้ ส่งมาให้บ่าวหน่องเบิ่ง ผู้ใดอยากให้บ่าวหน่องเอาเว้าลงช่อง เดี๋ยวบ่าวหน่องจะเอาเว้าลงช่องให้ถ้าผู้ใดบ่อยากให้เว้าลงช่องก็คืออยากให้เว้าแต่กับบ่าวหน่องสองคนก็ บ่าวหน่องก็ยินดีครับบ่ว่ากัน งวดนี้วันที่หนึ่งธันวาส่งท้ายปี เฮามารับโชคไปนำกันเดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิหาตัวเลขมาฝากทุกคนคือเก่า ก็ค่อยติดตาม นะครับเนาะบ่าวหน่องก็ ขอบพระคุณทุกคนที่ให้กำลังใจบ่าวหน่องมาตลอดแล้วก็บ่าวหน่องก็เป็นกำลังใจกลับขึ้นไปให้ทุกคนคือเก่าก็ขอให้ทุกคนโชคดีบางคนก็ถามมาว่าตะกรุดยังมีบ่มีอยู่ครับเมื่อวานบ่าวหน่อง ไล่ถามคนที่จองก็เกือบร้อยคนแล้วเด้คนที่จองเกือบร้อยคนนะครับ แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเอาบ่คันเพิ่นบ่เอาบ่าวหน่องก็สิได้ให้คนต่อๆไปก็ขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ